นี่แหละครับผม การเดินทางของผมมื้อนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไว้ตอนขึ้นรถ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> 1425นะครับผม อันนี้ก็ชานชาลาที่2นะครับของผม ชานชาลาที่2อยู่ฝั่งขวานะครับผม รอรถอีก อันนี้ผมจะถ่ายให้เบิ่ง วิวรอบๆสถานีชอนานนะครับ หรือภาษาเกาหลีเขาอ่านว่าชอนอัน นะครับ อันนี้ผมก็ต้องนั่งรอรถอีกครึ่งชั่วโมง นะฮะ อันนี้ก็เบิ่งกัน วิวรอบๆ อันนี้อยู่สถานีนะครับ สถานีชอนอัน รอรถอยู่ครับ อีกครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะ ของผมจะเป็นโบกี้ที่6นะครับ โบกี้ที่6จั่งสิมาฮอดนะครับ ก็ตื่นเต้นคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ นั่งรถไฟข้ามต่างจังหวัด อันนี้ก็เป็นขากลับไปอยู่ที่พักของผมนะครับ นะครับ อีกคันหนึ่ง อันนั้นก็เป็นรถจอดตามสถานีนะครับบ่แม่นรถนั่นขาล่องต่างจังหวัดนะครับ
อันนั้นเขาเอิ้นว่า ซับเวย์
ซับเวย์ เขาเอิ้นว่าซับเวย์นะครับ
อันเราสิขึ้นน่ะมูดงฮวาของเรามูดงฮวา
ก็ มูดงฮวาคือรถไฟความเร็ว
บ่ความเร็วน่ะ KTX
KTX
อันนี้บ่เร็วอันนี้ธรรมดา รถไฟหัวลำโพง
อันนี้ก็ ก็ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลก์กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับ ก็ฝากไปฮอดพี่น้องสปป.ลาวนำแหน่เด้อครับผม กดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่ นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม จนกว่าสิฮอดบ้านพู้นล่ะครับ เดี๋ยวรอให้รถมาก่อนผมสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ มาอีกแล้วครับผม อันนี้จะเป็น ขบวนที่เป็นจอดทุกป้ายครับผม เอาเข้าใจง่ายๆล่ะ รถไฟจอดทุกป้าย แต่ไอ้คันที่ผมจะขึ้นนี่ เป็นคันเร็วข้ามต่างจังหวัดนะครับ ก็จอดเฉพาะป้ายหลักๆ อันนี้จอดทุกป้ายครับผม ร้านขายลูกชิ้นเพิ่นก็จอด อันเนี้ย มีคนโบกเพิ่นก็จอดเบิดเนี่ย <laughs> เห็นบ่ครับผม นี่สะอาดสะอ้านเนาะรถไฟบ้านเขา รถไฟบ้านผมบ่แม่นเดะขี้สนิมเต็มเลยรถไฟบ้านผม นี่มาแล้วแต่ว่าบ่แม่นขบวนของผมดอก <laughs> อันนี้รถเร็วครับ รถด่วนครับ รถไฟหัวกระสุนครับ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่หมู่เจ้าเบิ่งเด้อเบิ่งนำผมนี่ นี่ๆๆๆๆซูมให้เบิ่งสิซูมให้เบิ่ง แทแดนรถไฟหัวกระสุน นี่แหละครับผม เร็วขนาด แค่ข้ามจังหวัดก็แค่บ่ถึงครึ่งชั่วโมงซ้ำแหมประมาณ100-200โลนี่ ครับผมรถไฟความเร็วครับเบิ่งเอาเด้อนี่ อ๋อ
อันนี้ KTX
ป๊าดเร็วขนาด
ใช่
อย่างเร็วเลยครับ
อิหยังล่ะ
<laughs>
สินค้า
รถไฟเฒ่า
อันนี้รถไฟสินค้า
บ่ อ๋อ รถไฟสั้น
รถไฟสินค้า
<chuckles>
ฉึกฉักฉึกฉักปูนๆอยู่ ยังไม่เห็นเบิดเนาะบัดเนาะ
อืม อ๋อ นั่นเป็นรถไฟสั้น สินค้าบ่ อ๋อ มี2โบกี้
รถสินค้า
แต่เหลือโตนเนาะ <chuckles> รถไฟหางขาด อีกจักหน่อยครับผม อีก2นาที อีก2นาที อีก2นาทีรถผมก็สิมาแล้ว นะครับ ที่ผมรอมาอยู่ชั่วโมงกว่า มาแล้ว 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 ของผมโบกี้ที่6นะครับ เบาะนั่ง 17 18 นี่มาแล้ว อันนี้โบกี้ที่6ไปฝนเร็วๆ <laughs> อ๋อ มันแม่นความบักนั่นเว้าอีหลีตัวนี้ เดี๋ยวรอคนก่อนผู้เฒ่า รอคนก่อน มาให้แม่ใหญ่เลาขึ้นก่อน แหน่ เข้าไป เบาะนั่งที่ 17 18 อยู่ไสน้อบัดนี้ที่นั่งของข้อย หือ คือบ่เห็น ฮะ พู้นอยู่หน้าๆพู้นล่ะเจ้าของ อา นี่มาจ้อย
อันเดียวมันก็ได้ลงคือเก่า <laughs> ถือเอา
หือ <chuckles> อิหยังเกาะ ได้นั่งอยู่ป้ายเดียว อ่ะ ถือกล้องให้แหน่
ไปต่อไปกะ
ฮะ ได้นั่งอยู่ป้ายเดียวนะครับ ป้ายเดียวแล้วก็
ได้ยืน
แล้วเราก็สิลงอีกป้ายนี้ โชชิวอนนะครับ อีกป้ายนี้ผมก็ลง แล้วผมก็จั่งสิได้ฮอดบ้าน นะครับ
เดี๋ยวไปต่ออีก
<chuckles> โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ตอนนี้ผมก็ยังบ่ทันฮอดบ้านเด้อผมสิบอกให้ เพราะ
ใกล้ๆแล้วรถไฟจะมาแล้ว
ว่า อั่น ผมอั่นลงรถ ลง เขาให้ลงอีกสถานีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาต่อรถ กลับ กลับบ้านเรา รออีกประมาณ18นาทีนะครับ อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็สถานี โชจิวอนนะครับ อันนี้อยู่สถานีโชจิวอน เพื่อจะกลับไปชุงจูบ้านพักของผมนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือสถานีที่ผมลงนะครับ อันนี้ต้องรอรถอีกแป๊บหนึ่งอะครับ อีก10นาทีตอนนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ลงมาแล้ว8นาที อีก10นาทีรถก็สิมานะครับ ยังบ่ทันฮอดบ้านอยู่ครับ ไป เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ ผมจะให้เบิ่งวิวรอบๆสถานีที่ผมจะขึ้นอยู่ นี่นะฮะ ครับ เป็นจั่งใดครับผม หมู่เจ้าม่วนนำข้อยบ่ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ก็ระหว่างที่รอรถอยู่นะครับ ผมก็ถ่ายให้เบิ่งวิวรอบๆสถานี เบิ่งเพลินๆไปก่อนนะครับ อีกจักพักหนึ่งรถก็สิมาแล้ว
เจ้าของเฮ็ดหยัง
หาหม้องลงมันบ่รู้ว่าอีกจักสถานีอะ
เอ้า เดี๋ยวเขาก็สิประกาศคือจั่งเมื่อกี้นี่ล่ะ
บ่หั้นเขาก็ฟังบ่รู้เรื่อง พอฟังเอาเด้อ
มันก็บอกอยู่ชงจู
ก็ระหว่างที่รอรถนะครับ ผมกับแฟนก็ได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม อยู่สถานีนะฮะ เบิ่งกันครับผม ระดับฝีมือช่างภาพต้องชิดซ้ายนะครับผม เพราะว่าผมถ่ายรูปสวยครับผม <laughs> ครับผม อีกจักพักรถก็สิมาละ
การขึ้นรถไฟของผมครั้งนี้นะ ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่แบบบ่สามารถซื้อได้ผมว่า อีหลี แล้วก็ถามว่าตื่นเต้นบ่ก็ตื่นเต้น เพราะว่าถามว่าย้านบ่ก็ย้านคือกัน แต่อีกอย่างหนึ่งเมียผมเก่ง ผมขอย่องเมียผมตอนนี้เลย เมียผมเก่งครับ
ไปต่อตามเส้นทาง
คืออ่านทั้งภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ เบิ่งแผนที่ว่ารถมาจักโมงจักโมงรู้เบิดนะครับ เก่งบ่ แม่จ๋าเก่งบ่
บ่ เมื่อย
<laughs> เมื่อย เขาบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าว่าจะนั่งรถทัวร์กันมา นี่ เห็นบ่
รวมฮิตเกาหลี
<laughs> จ่ายเงินก็จ่ายส่ำกันอยู่สู แต่ให้กูยืน
เขาลดลง500
<laughs> อันนี้ฮอดอีกสถานีหนึ่งแล้วเนี่ยครับ
จริงค่ะ
สถานียองซานบ่ อ๋อ โอเค บ่ต้องมาเหลียวเบิ่งข้อยดอกบัดนี้ <laughs> ข้อยเป็นต่างดาว
ก็ฝากติดตามช่องลูกเขยม่วง30ด้วยนะครับผม สำหรับ
อยู่ไส ออกไปแล้วเด้อล่ะ
พี่น้องทั้ง
อ๋อ
คนไทยแล้วก็พี่น้องสปป.ลาวนะครับ
ได้เลี้ยวไสข้อยบ่ได้เลี้ยว
อย่าลืมกดแชร์
ข้อยบ่มี
กด Subscribe นะครับผม
ตัวข้อยบ่มีหยังอะ
จะได้เฮ็ดคลิปดีๆนะครับผม กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย。